คิดว่าน่าจะเอาไปปลูกตรงนั้นที่เป็นสีเขียวๆตรงหญ้าคิดว่าวันนี้จะต้องเอาดอกไม้ไปปลูกอันนี้คือดอกอันนี้คือกุหลาบที่อลันซื้อให้ตั้งแต่วันว,นเวาเลนไทน์ He brought me flowers for Valentine's Day, cut f l o w e r and rose อันนี้มันเป็นกุหลาบแบบต้นเล็กๆเกเอคือจะสูงแค่45เซนสเปรดก็คือกว้างแค่แบบแตกพุ่มแค่35เซนมันก็ไม่ใหญ่มากอะต้นเล็กๆจิวจ๋วๆมี3สีมีสีส้ม,มสีแดงแล้วก็สีขาวหวหอม หมือนดอกเชอร์รี่แต่ว่ามันกำลังจะบานหรือยังไม่บานหนาวอ่ะลมแรงมาก nice How <laughs> oh, nice in the greenhouse because it's warm isn't it Yeah it's w a r in the g r e e n h o u s h o w a n n a e o r m w o h e r n o s <laughs> e เดี๋ยวดูมาช็อ r เวอั่ตายกว่าือจะต้องไปตัดต้นไม้หน้าบ้านตัดกิ่งไม่ใช่ตัดต้นตัดกิ่งไม้หน้าบ้าน ก็ปลูกกุหลาบคิดว่านะวันนี้อดนตเี Look, <Yes. S 2> ้ฟรลเราก็จะตัดกิ่งไม้นี้ออก่อว่าน่าจะปลูกว่าวีโลาอมบนทเมันเหมือน ก็อหอมอะ่ะจะมันโตเพราะเหมือนมันมีทิวลิปตรงนั้นก็เลยจะปลูกไว้ตรงนั้นส่วนกุหลาบก็น่าจะปลูกแถวแถวนี้ What your William million William idea? Well if we're gonna I'll show you. Huh? I can describe it, I have to show you in a minute. Okay. We want to have an area don't we? Yeah. Cut out. But you want that to be nice and round. Yes. So we'll use something like this and dig around it. Oh make it a nice round shape. Uh-huh. You know, everything don't have to be perfect. But I'm perfect. So, everything I do has to be perfect. I hate you. <laughs> it's your job though. Oh, no, my job. Like what? Like around here? Yeah, except that's still got soil in, hasn't it? Mm. That's going to be too small, I think. Mm. No, what? ha! หาที่มาวัดแล้วก็ขุดให้มันเป็นวงกลมมันจะได้สวยคือข,ขุดหลุมอะขุดยังไงก็ได้ขุดไปเถอะเออเต๋ออือหืมได้ได้แล้วที่วัดหลุมอืม um, <also> <laughs> I don't know how I'm going to do this You don't know how to do it No จะ dig up the soil make a hole ขุดหลุมขุดขุดไปเถอะ